สวัสดีครับ ผมนุแอดมินช่อง 107 เคลับออนไลน์ มือใหม่ยิงแอด แอปตัวจัดการโฆษณา หรือบางคนอาจจะ boost post จากตรงนี้ครับ Facebook ครับ ในบางบัญชีอาจจะต้องตรวจสอบ หมายถึงแค่กดยอมรับเงื่อนไขแบบนี้ฮะ ขอขอบคุณที่ยอมรับนโยบายในคอมพิวเตอร์ก็เข้ามาที่ตัวจัดการโฆษณา โดยเบราว์เซอร์นั้นต้องล็อกอิน Facebook คาไว้ก่อนนะครับ แล้วสามารถพิมพ์เปิดแท็บใหม่นะครับ ตัวจัดการโฆษณาหรือจะเข้าผ่านหน้า Facebook โปรไฟล์หน้าแรกได้เหมือนกันนะครับ เข้ามาแล้วมี pop-up ให้คุณกดยอมรับเงื่อนไข ก็กดยอมรับ แล้วกดเรียบร้อยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ กรณีไม่สามารถยิงแอดได้ สั่งซื้อโฆษณาไม่ได้ run แคมเปญไม่ผ่านสำหรับมือใหม่นะครับ Facebook บัญชีใหม่ๆ คุณต้องเข้าไปยืนยันนะครับ มีการรับรองต้องรับรองการปฏิบัติตามนโยบายของ Facebook blah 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 นะครับ ก็ในส่วนมือถือนั้นนะครับ คุณลองกดโปรโมทโพสต์ใดก็ได้กดมั่วๆนะครับ แต่ยังไม่ต้องโปรโมทนะครับ แค่กดคำว่าโปรโมทโพสต์ใต้โพสต์ของเพจ เมื่อกดเข้ามาแล้ว คุณก็คลิกตรวจสอบเลยนะครับ ครับแล้วเลื่อนครับ เลื่อนไปด้านล่างครับเมื่อตะกี้นะครับ บัญชีเดียวกันเนี่ยผมได้รับรอง บนคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวจัดการเรียบร้อยนะ ในส่วนมือถือก็ขึ้นเครื่องหมายถูกครับลงนามเรียบร้อยนะครับ นี่วันที่ 16 กุมภาพันธ์ แจ้งเตือนให้ยืนยันก็จะหายไปนะครับ เดี๋ยวย้อนกลับไป ไม่ต้องตกใจนะครับ บางคนยิงแอดไม่ได้โดนบล็อกหรือเปล่าว่านะครับ ก็กดแบบนี้ฮะโปรโมทโพสต์ใดก็ได้ลองกดเข้าไปนะครับ แล้วเลื่อนคุณก็จะพบเจอกับ pop-up ให้มีการรับรองบัญชีการทำโฆษณาปฏิบัติตามกฎของเขาอะนะครับ Android และ iOS ช่วงต้นปี 2022 นะครับ สามารถเช็คดูสถานะของตนเองได้ด้วยว่าโดนหรือยังนะครับ ติดแดงหรือยัง โดยเฟืองด้านล่างมุมขวาล่างนะ กดเข้าไปสังเกตดูตรงนี้ครับ เปิดใช้งานอยู่คือเขียวนะครับ บางทีเกิดข้อผิดพลาดโฆษณาโดนปฏิเสธ คุณก็ต้องเข้ามาเช็คดูนะครับว่าสถานะบัญชีเปิดใช้งานอยู่หรือไม่นะครับ แอปมือถือก็ดูได้ง่ายนะครับ เหตุผลที่ผมแนะนำให้ทำในแอปมือถือก่อนเป็นการวอร์มบัญชีนะครับ โฆษณาเริ่มต้นถ้าทำในคอมพิวเตอร์อาจจะมีปัญหาได้ง่ายนะครับ เพราะว่าเราเป็นมือใหม่ มีความเชื่อว่า robot นะครับ AI ของเขาพิจารณาดูว่าเฮ้ยคุณอาจจะเป็นคนที่ปลอมตัวมาหรือเปล่านะอาจจะเป็นคนที่เคยโดนบล็อกแล้วกลับมาทำโฆษณาใหม่หรือเปล่า แต่ว่าถ้าคุณทำในมือถือก่อนวอร์มสัก 5 วัน boost post จากตรงนี้นะครับ หรือคุณจะเข้าแอปโฆษณา ก็มีค่าเท่ากันเป็นการวอร์มบัญชีโฆษณาก่อนสัก 5 วันนะครับ 3-5 วัน แล้วเอาไปล็อกอินในคอมพิวเตอร์ ต้นปี 2022 ยิงแอดได้โดยไม่ต้องยืนยันตัวตน ไม่ต้องเปิด 2 ชั้นก็ยิงแอดได้ แต่อย่าเพิ่งดีใจนะครับ สักพัก อีกไม่นานผมว่าเดี๋ยวก็อัปเดตระบบใหม่ ผมจะทำคลิปในการเติมเงินผ่านอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งนะ ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะ หมายถึงกดเข้าไปที่ตั้งค่าของแอปโฆษณาบนมือถือครับ แล้วเลื่อนหาคำว่าชำระเงินทั้ง 2 ระบบนะครับ หน้าตาคล้ายๆกัน กดเข้าไปครับ แล้วเพิ่มวิธีการชำระเงินตรงนี้ครับ คุณสามารถเลือกได้นะสำหรับบัญชีใหม่ๆที่ยังไม่เคยเพิ่มบัตรเดบิตบัตรเครดิตนะครับ สามารถเลือกได้ทั้ง K-Bank QR Code blah blah นะครับ อินเทอร์เน็ตแบงกิ้งนะครับ ก็ลองทำล่วงหน้าไปก่อนนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่คล่องเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาฝากติดตามช่องนี้เรื่อยๆนะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ